สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกๆคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณได้หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็งนะคะพี่น้องวันที่3สิงหาคม 2565 นะคะสำหรับ FC ท่านไหนนะคะอยากได้ห้างวีนะคะสามารถแอดไลน์ส่วนตัวมาหาใจได้เลยนะคะพี่น้อง JAI 2211นะคะพี่น้องคะเดี๋ยวใจจะส่งให้ทุกเช้านะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะเราไปดูวันที่2สิงหาก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ วันที่2นะคะพี่น้องคะจะให้เด่นรอบเช้า7และ6นะคะเด่นรอบบ่าย3และ2นะคะรอบเช้ามาบน986นะคะพี่น้องเด่นเข้า6นะคะ ล่าง98นะคะ รอบบ่ายจะให้3และ2บนมา921นะคะพี่น้อง ล่างนะคะ36นะคะ21ใจไม่ได้จับให้นะคะพี่น้องเด่นมา2นะคะแล้วก็3นะคะ เข้าคู่36ค่ะพี่น้องวันนี้ คู่ตัวเด่นแตกนะคะ1คู่นะคะ มาต่อวันที่3ค่ะวันที่3นะคะพี่น้องค่ะเด่นรอบเช้านะคะอยู่ที่9และ8นะคะสถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะพี่น้องค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่9และ8จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ90 98 96 97 94 93นะคะ8ค่ะ84 80 86 83 81 87นะคะ รอบบ่ายนะคะพี่น้อง รอบบ่ายอยู่ที่0และ9นะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ0นะคะ08 02 01 04 03 06นะคะ6กับ9ตัวเดียวกันนะคะพี่น้องแล้วแต่ชอบนะคะ9นะคะ90ค่ะ99 92 91 93 94นะคะแล้วก็96ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะประจำวันก็คือเลข4และเลข9นะคะพี่น้อง FC ทุกท่านก็แล้วแต่ชอบนะคะพิจารณาดูนะคะชอบตัวไหนก็ เลือกได้เลยนะคะพี่น้องคะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ คู่ที่ใจจับให้มันหลายตัวนะคะเดี๋ยวใจจับตัดทอนลงให้นะคะถ้าใครชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะคะพี่น้องคะ9นะคะ98ค่ะ90ใจชอบ94นะคะพี่น้อง FC ทุกท่านแล้วแต่ชอบนะคะ8นะคะ84 87 0ค่ะพี่น้อง08 04นะคะเพราะว่าเลขวันนี้มันน้อยตัวนะคะมีแต่989นะคะพี่น้องแล้วก็0นะคะ สถิติก็มีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องค่ะ9นะคะ90ตัวเดียวกับด้านบนนะคะไปกับทุกตัวนะคะพี่น้อง99นะคะ แล้วก็94ค่ะ93ประมาณนี้นะคะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะสำหรับ FC ท่านไหนนะคะชอบวิ่งลูดนะคะพี่น้องตัวเลข4ตัวนี้นะคะ9809นะคะ3ตัวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า9ซ้ำนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นะคะพี่น้องคะถ้าใครไม่ชอบนะคะก็จับใหม่ได้เลยนะคะพี่น้องคนเราก็ชอบไม่เหมือนกันนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สุขๆหวานๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ